สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ พ่อๆ FC ทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ มาอยู่กับสองสาวของเราเช่นเคยนะครับ <laughs> ก็เสียงหน่อย อู้ ทักทาย FC หน่อยเร็ว อู้ อู้ เสียง อู้ ไม่มีเสียงครับ กินของหวานก่อนนะครับ เสียงไม่มีครับ ยังกินอยู่นะครับ โอ้ ร้อนมากครับ ร้อน อยู่ใกล้น้ำก็ยังดี นี่นะครับ ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนอาหารป้อนช้างให้สำหรับพรทิพย์กับน้องมิ้นด้วยนะครับ และครอบครัวช้างของเรานะครับ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านอย่างยิ่งนะครับ โอ้ย ไหน ไหน ไอ้จู้เรา โอ้ย มาดิช่วยเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว โอ้ย ดิช่วย มาดิช่วย มาเร็ว เร็ว มาดิช่วยจ้า ช่วย มาเร็ว มาดิช่วย เร็ว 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 มิน มิน ช่วยเร็ว มิน มิน หวานนะครับ กล้วย แม่ FC ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ เลย นี่นะครับ วันนี้มื้อพิเศษนะครับ วันนี้ มื้อพิเศษของเขานะครับ จัดเต็มครับวันนี้ ทุกวันว่าอิ่มแล้ว วันนี้ยิ่งหนักครับ ยิ่งมีอ้อยมีกล้วยไปด้วย ยิ่งเสริมเลยครับนี่ นี่นะครับ ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ ที่เล็งเห็นความสำคัญ ที่ควาญได้ดูแลช้างให้รับชมนะครับ นี่วิถีชีวิตนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ เลี้ยงดูเขา ถึงเราจะเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ขอให้เขาอยู่ดีกินดีนะครับ ได้อยู่กับธรรมชาติ อยู่ใกล้ๆ นี้มีหนองน้ำครับ ดูอยู่ด้านหลังนะครับ มีหนองน้ำนะครับ ร้อนๆ ก็ไปอาบน้ำ ไปเล่นน้ำได้ครับ เล่นโคลน กินน้ำได้ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนี่ เราจะผูกไว้ใกล้น้ำนะครับ ไม่ห่างน้ำนะครับ หน้าร้อน ก็มีชาวบ้านมาหาหอยอยู่บริเวณแถวนี้นะครับ ก็ย้ายให้เขาหาหอยนะครับ หอยจูบนะครับ หอยจูบ มาเยอะมากอยู่แถวหมู่บ้านนะครับ อร่อยอร่อยเลยครับนี่ วันนี้น้องมินกับพรทิพย์ของเรา รวมทั้งพี่ใหญ่ด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดของคุณแม่ ครบรอบวันเกิด นี่ครับ ร้อนมากครับ ร้อน หลบใต้รถนิดหนึ่งครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนอาหารป้อนช้างสำหรับ สร้างโรงช้างให้ครอบครัวช้างของเรานะครับ นี่ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ขอให้พระครูพระกรรม บารมีคชสารคุ้มครองทุกๆ FC ทุกๆ ท่านนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ สุขภาพแข็งแรง เหมือนดังพญาคชสารทุกๆ ท่านนะครับ นี่ครับ กินอย่างอร่อยอร่อยครับ วันนี้อาหารลาภปากลาภท้องเลยครับ วันนี้เต็มที่เลย นี่นะครับ อยู่กับธรรมชาติจะดีนิดนึงครับ หิวเวลาไหนหากินได้ตลอดนะครับ เพราะเราจะผูกเขาโซ่ยาวนะครับ ไม่เหมือนอยู่ที่บ้านนะครับ เราต้องหาให้เขากินตลอดนะครับ อยู่กับธรรมชาตินี้เขาเดินหากินครับ หิวตอนไหนหากินตอนนั้นครับ จะดีอย่างหนึ่งครับ อยู่ที่การเลี้ยงดูนะครับนี่ อยู่ที่ใจรักเอาใจใส่ นี่ครับ อยู่กับสิ่งที่เราทำให้มีความสุขนะครับ นี่ก็จะมีความสุขไปครับ ไม่เครียดไม่อะไร อย่าเครียดอะไรนะครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ มีโชคมีลาภทุกท่านครับ สวัสดีครับ